ห้ามพูดเลยนะลูกปิดเสียงปิดอะไรนะ พร้อมยัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจริญสุขสวัสดีญาติโยมทุกๆท่านนะลูกนะกับนักเรียนทุกๆคนนะวันนี้เรามาเจอกัน อีกวันหนึ่งในวันนี้ เรื่องธรรมบท ธรรมบทเนี่ยก็ ทุกครั้งที่ไปจ่ายก็จะเล่าเรื่องธรรมบทซึ่งเป็นมาจากพระไตรปิฎกล้วนๆเลยนะลูกนะในวันนี้เขาที่ได้พระอาจารย์พูดถึงเรื่องพระติสสะเนาะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องกฎแห่งกรรมการจองล้างจองผลาญการที่คนเรานั้นเนี่ย รู้จักจองล้างเป็นชอบจองล้างจานผลาญซึ่งกันและกัน ในเรื่องนี้ก็เลยนึกถึงเรื่องที่ว่า เรื่องความเกิดขึ้นของนางกาลียักษินีนะพระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภถึงหญิงหมันก็คือเป็นโรคเป็นหมันคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่านะหิเวเลนะเวลานิเป็นดังนี้เป็นต้น เล่าลือกันมาว่าบุรุษกุกุมพีคนหนึ่งเมื่อบิดาตายแล้ว นะทำการงานทุกอย่างทั้งที่นาทั้งที่เรือน ของตัวเองเลี้ยงดูมารดาลำดับนั้นมารดาก็บอกเขาว่าพ่อ แม่ จะนำนางกุมาริกามาให้เจ้าว่างั้น บอกเขาว่าแม่อย่าได้พูดอย่างนั้นกับผมจะเลี้ยงดูแม่ไปตลอดชีวิต มารดาก็บอกกับลูกตัวเองว่าพ่อ เจ้าคนเดียวทำกิจการทุกอย่างทั้งที่นาและที่เรือนฉะนั้น แม่จึงไม่มีความสบายใจเลยแม่จะนำมาให้เจ้า เขาแม้ถูกห้ามอยู่บ่อยๆก็ได้นิ่งเสียนางออกจากเรือนแล้วก็ไปยังตระกูลหนึ่งลำดับนั้นลูกชายถามมารดาว่าแม่จะไปตระกูลไหนเมื่อแม่ตอบว่าตระกูลชื่อโน้นจึงปฏิเสธการไปตระกูลนั้นและก็บอกถึงตระกูลที่ตนชอบใจแล้วนางก็ไปตระกูลของนางกุมาริกากำหนดวันแล้ว นำนางมาแล้วให้อยู่ในเรือนของลูกชายนั้น นางกุมาริกานั้นเป็นหญิงหมันทีนั้น มารดาจึงได้พูดกับลูกชายว่าพ่อ เจ้าให้แม่นำนางกุมาริกามาตามใจชอบใจของตนแล้ว บัดนี้นางกลับกลายเป็นหมัน คือไม่มีบุตรนั่นแหละ อันหนึ่งธรรมดาว่าตระกูลที่ไม่มีบุตรย่อมพินาศคนอินเดียเขาเชื่อว่า คนมันมีนรกอันหนึ่งอ่ะของคนอินเดียเขาเรียกอปุตตกะนรกขุมนี้เฉพาะคนที่ไม่มีบุตร ใน ฮินดูพราหมณ์นะ จะตกนรกใครที่ไม่มีบุตรจะตกนรก แล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่า ตระกูลที่ไม่มีบุตรย่อมพินาศประเพณีย่อมไม่สืบต่อเหตุนั้นแม่จะนำนางกุมาริกาอื่นมาให้เจ้าดังนี้ แม้ลูกชายนั้นกล่าวอยู่ว่าอย่าเลยแม่อย่าเลย ก็ยังพูดร่ำไป หญิงหมันครั้นได้ยินคำนั้นคิดว่า ชื่อว่าธรรมดาบุตรไม่สามารถฝืนคำของมารดาและบิดาได้บัดนี้แม้ผัวคิดว่าจะนำหญิงอื่นซึ่งไม่เป็นหมันมาแล้วใช้เราเยี่ยงคนรับใช้ ถ้ากระไรเราพึงนำมาเสียเอง แล้วจึงไปยังตระกูลหนึ่งของนางกุมาริกามาเพื่อประโยชน์แก่สามีนั้น ถูกชนทั้งหลายห้ามว่าแม่เจ้าพูดอะไรเช่นนั้นจึงอ้อนวอนว่าดิฉันเป็นหมันตระกูลไม่มีบุตรย่อมพินาศลูกสาวของท่านทั้งหลายคลอดบุตรแล้วจะได้เป็นเจ้าของขุมทรัพย์ขอท่านทั้งหลายจงให้ลูกสาวแก่สามีฉันเถิด ให้พวกเขานะยอมรับแล้วนำมาไว้ที่เรือนของสามีครั้งนั้นคือพูดง่ายๆว่าหาเมียน้อยให้ผัวนั่นแหละ ในเมื่อเตเป็นหมันก็เลยหาให้ซะเลยนี่ นะ ครั้งนั้นหญิงหมันเกิดวิตกใจว่าถ้านางนี้คลอดบุตรหรือธิดานางก็จะเป็นเจ้าของขุมทรัพย์คนเดียว ควรที่เราจะทำให้นางทำให้นางมีบุตรหรือธิดาเสียว่างั้น ทีนั้น หญิงหมันพูดกับนางว่าขอเธอจงบอกฉันเมื่อตอนที่ตั้งครรภ์นางรับปากว่าจ้า เมื่อตั้งครรภ์แล้วจึงได้บอกกับหญิงหมันอันหนึ่งหญิงหมันได้ให้ข้าวต้มและข้าวสวยแก่นางเป็นประจำลำดับนั้นหญิงหมันนั้นได้ให้ยาทำแท้งผสมกับอาหารแก่นาง ครรภ์ก็ตกไปเมื่อตั้งครรภ์แล้วเป็นครั้งที่สองนางก็บอกกับหญิงหมันนางหญิงหมันก็ให้ครรภ์ตกไปเหมือนเดิมครั้งที่สอง ต่อมาหญิงผู้คุ้นเคยถามกับนางว่าหญิงร่วมสามีกระทำอันตรายเธอบ้างไหมนางแจ้งเรื่องราวทั้งหมดนั้นแม้ถูกหญิงผู้คุ้นเคยพูดกันว่าหญิงอันธพาลชะไหนหล่อนจึงได้ทำอย่างนี้ หญิงหมันปรุงยาทำแท้งแก่เธอเพราะกลัวเธอจะเป็นใหญ่เหตุนี้ครรภ์ของเธอจึงตกไปหล่อนอย่าได้ทำอย่างนี้อีกคือเพื่อนก็ด่าแล้วว่าแกน่ะมันโง่ รู้ทั้งรู้ว่าการเป็นอย่างเงี้ยจะไปเชื่อเขาอีกเขาทำแท้งแกเขาให้ยาทำแท้งแกกินทุกวันทุกวันแกจะไปเชื่อเขาอีกนะ ในครั้งที่สามจึงไม่ได้บอก ต่อมาหญิงหมันเห็นครรภ์ของนางจึงพูดว่าไฉนเธอจึงไม่บอกว่าตั้งครรภ์เมื่อนางพูดว่าหล่อนนำฉันมาแล้วทำครรภ์ให้ฉันตกไปถึง2 ครั้ง ฉันจะบอกหล่อนเพื่ออะไรจึงคิดว่าบัดนี้เราแย่แล้วคอยดูความประมาทของนางเมื่อครรภ์แก่เต็มที่และประสบโอกาสจึงประกอบยาให้ครรภ์ไม่สามารถตกไปเพราะแก่เต็มที่จึงนอนขวาง เวทนากล้าแข็งเกิดขึ้นนางถึงแก่ชีวิตเลยก็คือพูดง่ายๆว่าในเมื่อปรุงยาอะไรทำอะไรไม่ได้แล้วก็ไปขวางไว้เลยไม่ให้ยายคนนี้น่ะไปหาที่คลอดลูกแล้วสุดท้ายก็ตาย นางตั้งความปรารถนาว่าเราถูกมันให้ชิบหายแล้ว มันนั่นเองพาเรามาแล้วกลับทำให้ทารกเราชิบหายถึงสามคนบัดนี้เราเองก็จะชิบหายบัดนี้ เราจุติจากอัตภาพนี้พึงเกิดเป็นนางยักษินีสามารถเคี้ยวกินทารกมันเกิดแล้วเกิดเป็นนางแมวในเรือนหลังนั้นเอง <laughs> คือความหมายคือ พอโดนยายคนนี้ตายทำให้ตายใช่ไหมก็อธิษฐานเลย มึงทำกูตายทำลูกกูตายอีก กู เขากลายเป็นนางยักษ์แล้วไง ก็เลยอธิษฐานมาขอให้กู จะจองล้างจองผลาญยายคนนี้เกี่ยวกับลูกของมันโดยตรงเลยว่าอย่างนั้น สามีจับหญิงหมันกล่าวว่าเจ้าได้ทำการตัดตระกูลเข้าร้อยขาดลุศูนย์จึงทุบด้วยศอกและเข่าเป็นต้นหญิงหมันตายแล้วผัวฆ่าเมียเลยงานนี้นะด้วยความเจ็บปวดนั่นเองแล้วเกิดไปเป็นแม่ไก่ในเรือนนั้นเหมือนกัน ส่วนไอ้เมียน้อยกลายเป็นแมว ส่วน เมียหลวงกลายเป็นแม่ไก่นะ จำเนียนการไม่นานแม่ไก่ตกฟองไข่หลายฟองนางแมวก็มากินฟองไข่เหล่านั้นเสีย มันเคี้ยวกินอย่างนี้ล่ำไปถึงครั้งที่สองและครั้งที่สามแม่ไก่ตั้งความปรารถนาว่ามันกินฟองไข่ของเราถึงสามครั้งบัดนี้ยังต้องการกินเราด้วยเราจุติอัตภาพนี้ในบัดนี้แล้วพึงได้กินมันกับลูกน้อยดังนี้ จุติอัตภาพนั้นแล้วเกิดไปเป็นแม่เสือเหลือง ฝ่ายนางแมวเกิดเป็นแม่เนื้อในเวลานั้นเองในเวลาที่แม่เนื้อคลอดลูกแล้วแม่เสือเหลืองก็มากินลูกน้อยทั้งหมดถึง3ครั้ง คือพูดยังไงแม่เนื้อคือกวาง มาเป็นกวางอ่ะ ไอ้เตงไอ้คนฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นเสือเหลืองสลับกันไปสลับกันมา กินลูกเขาถึง3ครั้งคลอดมาก็กินหมดถึง3ครั้งแม่เนื้อก็เลยเกิดความกลัวตั้งความปรารถนาว่าความโกรธนะแม่เสือเหลืองนี้กินลูกน้อยเราถึง3ในบัดนี้ละจะกินเราเสียเองเราจุติจัตภาพนี้ ในบัดนี้แล้วพึงได้กินแม่สีเหลืองพร้อมด้วยลูกน้อยเถิดตายแล้วก็ไปเลยเกิดเป็นยักษินีเป็นยักษ์ ฝ่ายแม่สีเหลืองจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เป็นกุลธิดาในกรุงสาวัตถีนางเจริญไปแล้วไปสู่ตระกูลของสามีที่บ้านใกล้ประตูต่อมากุลธิดานั้นคลอดบุตรแล้วนางยักษินีจำแลงตัวเป็นหญิงสหายที่รักของนางมาแล้วถามว่าหญิงสหายรักของเราหญิงสหายของเราอยู่ที่ไหนชาวบ้านก็บอกว่านางคลอดบุตรอยู่ในห้อง นางได้ยินคำนั้นแล้วก็แกล้งพูดว่าหญิงสหายของฉันคลอดบุตรหรือธิดาหนอ ฉันจะ ดูเด็กนั้นจึงเข้าไปทำเป็นเสมือนมองดูอยู่จับทารกกินไปแล้ว <laughs> กินเลยอ่ะ นางยักษินีกินอย่างนี้แล้วถึง2 วาระ ในหนที่3นางมีครรภ์อีก นางมีครรภ์ แก่นะก็เริ่มแก่เต็มที่เรียกสามีมาพูดว่านางยักษินีตนหนึ่งกินบุตรของเราทั้งสองคนในที่นี้แล้วหนีไป บัดนี้ฉันจะไปเรือตระกูลคลอดดังนี้แล้วไปตระกูลคลอดแล้วในการนั้นนางยักษินีนั้นถึงคราวลงส่ง ถึงคราวส่งน้ำเพราะว่านางสีทั้งหลายใช้ศีรษะทูลน้ำมาจากสระอโนดาตเพื่อท้าวเวสสุวรรณตามวาระ ต่อล่วงไป4 เดือนบ้าง5 เดือนบ้างจึงจะพ้น พอเข้าใจไหม เป็นหน้าที่ของนางยักษ์อะที่จะต้องเอาน้ำเข้าใจไหมใช้ศีรษะทูลน้ำเนี่ยเอาน้ำใส่หัวจากจดามาถวายท้าวเวสสุวรรณนะ บางทีก็ต้องล่วงไป4 เดือนบ้าง5 เดือนบ้างจึงจะพ้นนางยักษ์เหล่านี้เราอื่นมีร่างกายบอบช้ำบางบ้างก็สิ้นชีวิตไปก็มีส่วนนางยักษ์นั้นพอพ้นจากเวรส่งน้ำเท่านั้นก็รีบไปยังเรือนของ <laughs> คือยังไม่ขายแค้นใจไปต่อ หมดจากหน้าที่จากท้าวเวสสุวรรณใช่ไหม ไปต่อเลยไปถามสหายรักของเราอยู่ที่ไหนชาวบ้านพูดว่า ท่านจะพบนางได้ที่ไหนนางยักษินีกินทารกที่คลอดแล้วของนางในที่นี้เหตุนั้นนางจึงไปยังตระกูลยังเรือนของตระกูล นางยักษินีคิดว่านางไปที่ไหนที่ไหนก็จะตามไปจากไม่พ้นเราได้อันกำลังเวรให้อุตสาหะแล้วคือหมายว่าอันว่ากำลังของเวรให้อุตสาหะพลังของอำนาจของการจองล้างจองผลาญมีพลานุภาพมาก มีกำลังอันกล้าแล้ว วิ่งบ่ายหน้าต่อเมือง นางฝ่ายนางกุลธิดาในวันตั้งชื่อให้ทารกอาบน้ำตั้งชื่อแล้วพูดว่า นายบัดนี้พวกเรากลับไปยังเรือนของเราเถิดอุ้มบุตรแล้วเดินตามทางอันตัดไปกลางวัดพร้อมกับสามีส่งบุตรให้สามีและส่งอาบน้ำในสระบกณีใกล้วัดขึ้นมารับเอาบุตรเมื่อสามีกำลังอาบน้ำอยู่ยืนให้บุตรดื่มนมอยู่แลเห็นนางสีนีกำลังมาจึงจำได้ว่าจึงร้องเสียงดังว่านายขอท่านจงรีบมาเถิดหญิงคนนี้เป็นยักษินี ไม่สามารถรออยู่จนกว่าสามีนั้นจะมาได้จึงวิ่งบ่ายหน้าไปยังวัดคือพูดง่ายๆว่างานนี้ฉลาด มีคนมาเขาเรียกว่าแทรกกรรม <laughs> คนที่แทรกกรรมรู้ไหมใครพระพุทธเจ้า เผอิญว่าผ่านวัดพอดี ก็เลยวิ่งเข้าวัดเลยนะ ในสมัยนั้นสมเด็จพระศาสดาทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัทนางกุลธิดานั้นวางบุตรแล้วให้นอนลงใกล้หลังพระบาท พระตถาคตแล้วกราบทูลว่านี่ ฉลาดมากยักษ์มาวางที่พระบาทพุทธเจ้า หม่อมฉันถวายบุตรนี้แด่พระองค์นี่คือที่มาการที่ว่าเด็กคนไหนที่ป่วยอ่ะมีใครมาจองล้างจองผลามาเอาชีวิตน่ะเขาต้องมีการถวายให้กับพระพุทธเจ้านี่คือที่มาข้อแรกเลยลูกเขาเรียกว่าถวายลูกให้กับพระพุทธเจ้า หม่อมฉันถวายบุตรนี้แด่พระองค์ขอพระองค์จงประทานชีวิตแก่หม่อมบุตรของหม่อมฉันเถิดนี่มาแล้วนะ อย่าคิดนะว่าการถวายพระเป็นเรื่องงมงายเนี่ยมีในสมัยพุทธเจ้าแล้วนะสมณเทพบุตรซึ่งสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูแห่งประตู ที่วัดที่ไหนก็ตามในซุ้มประตูเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณท่านจะให้ เทวดาสถิตแต่ละซุ้มแต่ละซุ้มประตูทางเข้าวัดน่ะ ไม่ยอมให้นางยักษินีเข้าไป ข้างใน คือแบบเทวดาหยุดอยู่นี้เลยนะ <laughs> เจอเทวดาเข้า พระศาสดาตรัสเรียกพระอานนท์เถระมาแล้วตรัสว่าอานนท์เธอจงมาเรียกนางยักษินีนั้นมา พระเถระเรียกนางยักษินีมาแล้วนางกุริยากราบทูลว่าข้าแต่งผู้เจริญนางยักษินีกำลังมา พระศาสดาตรัสกับนางยักษินีนั้นผู้มายืนอยู่ว่า นางยักษินีจงมาเถิดเธออย่าได้ร้องไปเลย แล้วตรัสว่าเพราะเหตุไรเธอจึงทำอย่างนั้นถ้าเธอทั้งหลายจะไม่ได้มาสู่ที่เฉพาะหน้าพระพุทธเจ้าเช่นเราแล้วเวรของเธอทั้งหลายก็จะเป็นเวรอยู่ตลอดไปเหมือนเวรของงูและพังพรของหมีและไม้ตะขอของกาและก็นกเขาเพราะเหตุไรเธอทั้งหลายจึงก่อเวรแล้วก่อเวรและเวรตอบเพราะว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่มีเวรหากระงับด้วยเวร หากระงับด้วยเวรไม่ได้ตรัสพระคาถานี้แล้วว่า ในการไหนๆเวรทั้งหลายในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยเวร แต่ย่อมระงับด้วยการไม่มีเวรธรรมนั้นเป็นธรรมเก่า พอเข้าใจยัง ในการจบพระคาถาแล้วนางยักษีนั้นตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผล เทศนาเอื้อประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้ประชุมแล้วนะ พระศาสดาตรัสกับหญิงนั้นว่าขอเธอจงให้บุตร ของเธอแก่นางยักษีนั้นเถิดนางกล่าวทูลหม่อมฉันกลัวพระเจ้าค่ะพระศาสดาตรัสว่าเธออย่ากลัวเลยอันตรายจะไม่มีแก่เธอเพราะอาศัยนางยักษินีนั้นนั่น นางได้ให้บุตรแก่นางสีนั้นแล้วนางสีก็รับเอาบุตรนั้นแล้วจูบกอด แล้วคืนให้มารดาอีกก็เริ่มร้องไห้ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามนางสีนั้นว่าอะไรนั่นนางยักษินีกราบทูล ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อก่อนหม่อมฉันเลี้ยงชีวิตตามประสายังไม่ได้อาหารพอเต็มท้องบัดนี้หม่อมฉันจะอยู่อย่างไรพระครั้งนั้นพระศาสดาทรงปลอบโยนนางสีนั้นแล้วว่า เธออย่าคิดวิตกไปเลย แล้วตรัสกับหญิงนั้นว่าเธอจงนำยักษินีไปให้พักอยู่ในเรือนของตนแล้วเลี้ยงดูเขาเลี้ยงดูด้วยข้าวต้มและข้าวสวยอย่างเลิศเถิด นางพานางสีนั้นไปแล้วให้พักอยู่ในโรงกระเดื่องแล้วเลี้ยงดูด้วยข้าวต้มและข้าวสวย อย่างเลิศ ลาภปรากฏแก่นางเหมือนเคาะศีรษะในเวลาซ้อมซึ่งข้าวเปลือกนางยักษินีเรียกหญิงสหายมาแล้วพูดว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ขอให้ฉันอยู่ในที่อื่นเถิดแม้หญิงสหายให้ในที่ต่างๆเช่นโลงสากข้างตุ่มน้ำริมเตาริมชายคาริมกองหยากเยื่อริมประตูแห่งบ้านนายสีก็พูดว่าที่โลงสากนี้สากย่อมปรากฏเหมือนเคาะศีรษะที่ตุ่มน้ำนี้พวกเด็กก็พากันลาดน้ำอันเป็นเดน ที่ริมเตานี้ก็ฝูงสุนัขพากันมานอนที่ริมชายคานี้พวกเด็กก็ชอบทำสปดที่กองหยากเยื่อนี้ ประชาชนพากันมาทิ้งหยากเยื่อที่ประตูบ้านนี้พวกเด็กในหมู่บ้านพากันเล่นการพนันจึงห้ามทั้งหมดนั้นเสีย ครั้งนั้นนางกุลธิดาให้นางอิสีพักอยู่ในที่สงัดนอก ภายนอกบ้านนำอาหารที่มีข้าวต้มข้าวสวยอย่างเลิศนำมาเลี้ยงดูนางนางอิสีคิดอย่างนี้ว่าบัดนี้หญิงสหายของเราเป็นผู้มีอุปการะช่างเถิดเราจะตอบคุณสักอย่างและบอกหญิงสหายว่าในปีนี้จะมีฝนดีขอท่านจงทำนาในที่ดอนเถิดในปีนี้จะมีฝนแล้งขอท่านทำนาในที่ลุ่มเถิดข้าวกล้าที่ชาวนาพากันตำไว้แล้วย่อมพินาศในน้ำมากบ้าง เพราะน้ำน้อยบ้างข้าวกล้าของหญิงนั้นสมบูรณ์เหลือเกิน เห็นไหมเขาบอกว่าถ้าเรารู้จักเลี้ยงเทวดาซึ่งเป็นยักษ์เห็นไหมเขาก็จะช่วยเรา เขาถ้าเราดูแลดีการบวงสรวงอะลูกหลวงพ่อศรีดำสอนเราดีมากนะเราต้องเป็นการเคารพครูบาอาจารย์เคารพเทพไทยเทวานะถ้าเราเลี้ยงดูเขาดีเนี่ยเขาจะดูแลเราดีพวกยักษ์เนี่ยนะแม้มาบอกเขาปุ๊บว่า ยักษ์เทพท้าวเวสสุวรรณนะเนาะ ในกลุ่มของกุมพันธ์ก็ดียักษ์ก็ดีเนี่ยเราดูแลเขาดีๆเนี่ยเขาก็จะคอยมาปัดเป่าพยันตรายแล้วก็มาบอกว่านาปีนี้ไม่ดีนะอย่าไปปลูก ใช่ไหม ปีนี้ดีให้ปลูกนาตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกดี ลำดับนั้นนะชาวบ้านถามว่าแม่คุณข้าวกล้าที่เธอปลูกย่อมไม่เห็นเสียหายไม่เสียหายเพราะน้ำมากเกินไป ย่อมไม่เสียหายเพราะน้ำน้อยเธอรู้ว่าฝนดีฝนแล้งแล้วจึงทำงานหรือข้อนี้เป็นอย่างไรหนอนางก็พูดว่านางยักษินีสายของฉันบอกความที่ฝนนี้และฝนแล้งฉันปลูกข้าวกล้าในที่ดอนในที่ลุ่มตามคำแนะนำของนางเหตุนั้นข้าวกล้าของฉันจึงสมบูรณ์เพราะพวกท่านไม่เห็นข้าวต้มเห็นข้าวสวยเป็นต้นที่นำไปจากเลยเป็นประจำหรือสิ่งของเหล่านั้นฉันทำไปให้นางแม้พวกท่านขอจงนำข้าวต้มและข้าวสวยอันเลิศเป็นต้นไปเพื่อนางยักษินีนั่นนางจะดูแลการงานของพวกท่านบ้าง ครั้งนั้นชาวเมืองทั้งหมดก็พากันสักการะนางยักษ์ที่มาของท้าวเวสสุวรรณนี่ <laughs> บูชากันทั่วบ้านทั่วเมืองนะ พากันสักการะนางสีนั้นแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานางสีนั้นดูแลการงานของชาวเมืองทั้งหมดโอ้โหนะ แต่ผู้ใดได้ลาภอันเลิศมีบริวารมากในเวลาเป็นผู้ได้ลาภอันเลิศและมีบริวารมากในเวลาต่อมานางสีนั้นก็เริ่ม ได้ตั้งสลากพัด8ที่แล้วสลากพัดเหล่านั้นชาวเมือง ยังพากันถวายอยู่ นั่นจนถึงทุกวันนี้เลยนะเรื่องความเกิดขึ้นของนางยักษ์กาลียักษินีนั่นเองนะนี่คือที่มาเนาะกาลียักษินี รู้ไหมคุณคุ้นไหม คุณไม่แลบลิ้นยาวๆมันดำๆแล้วก็มีคนบูชาเยอะๆน่ะ อย่าไปพูดเยอะ นะ พอเข้าใจไหมลูกนะเนี่ยคือที่มานะลูกนะที่มาที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยยักษ์สมัยก่อนอะไรเงี้ยนะแล้วคราวนี้คนก็บูชาตราบเท่าถึงทุกวันนี้เลยนะจ๊ะนะในเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรเห็นไหมโอ้กินไข่กินอะไรแปลงร่างไม่ใช่แปลงร่างกลับชาติมาเกิดเห็นไหมลูกเหตุก็เพราะว่าเราไปจองเวรเราจะ พูดง่ายๆว่าคนเราเนี่ยทานที่สำคัญที่สุดคือการให้อภัยทานเห็นไหม พระเจ้าตรัสเองนะให้ทำเป็นทานก็ยังไม่สู้เท่าให้อะไรอภัยทานอภัยทานก็เลยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดเป็นทานที่ทำให้เราหยุดภพหยุดชาติหยุดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองนะขออนุโมทนาสาธุทุกท่านที่มารับฟังในวันนี้นะ ใช้เวลาไป20กว่านาทีเอง นะ20กว่านาทีเองในการในไลฟ์สดวันนี้เนาะก็ขออนุโมทนานะจ๊ะนะเจอกันใหม่ในคราวหน้าเนาะ ก็เจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์นี่เป็นวันจันทร์นี่เป็นวันอะไรนะวันพระก็ไม่ได้เจอกันเนาะไม่เจอกันตั้งแต่ อะไรพอวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมก็เสาร์อาทิตย์นี่เราหล่อพระนะลูกก็ขอเรียนเชิญนะลูกนะวันอาทิตย์นะเอามาร่วมเทปูนหล่อพระกันนะโอ้ใช้กำลังคนเยอะมากช่วงนี้นะเพราะต้องเทปูนอย่างหนาเลยนะจ๊ะนะก็ขอเรียนเชิญวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะ11นะวันที่11เนี่ยก็เป็นช่วงที่ก็เลยเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยในวันที่12สิงหาแล้วก็มีการวันนั้นก็เป็นวันหยุดยาวเนาะก็ขอเรียนเชิญนะจ๊ะนะวันที่12ก็เป็นวันพระก็จะไม่ได้สอนกันเราจะสอนเริ่มที่อีกทีหนึ่งก็คือวันอังคารใช่ไหมวันอังคารก็โอเคเนาะตามแล้วกันนะลูกนะอนุโมทนาสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิสาธุสาธุทุกท่านทุกคนเด้อ เอาตามนี้แล้วกัน